VTuber แนะนำตัวถามมาต่อไป ถ้าพร้อมแล้ว สาม สี่ ชื่ออะไรคะ
ตุมิตุยเอสกราดาจูมิจิบี้ที่สิบแปด
ชื่อเล่นล่ะ
ตุ้มตุ้ย
เป็น VTuber แบบไหนหรอคะ
เจ้าชายจากดาวอาเกรดา
วันเกิดล่ะคะ
เกิดทุกวัน
อายุเท่าไหร่
สองพันสามร้อย ปี
เพศอะไรหรอ
ชาย หนึ่ง
สูงเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบ
มาจากไหน
หมู่ดาวอาเกรดา
เสน่ห์อยู่ตรงไหนคะ
แววตาไฟแห่งความมุ่งมั่นอันร้อนแรง
เลียนแบบเสียงใครสักคนให้ฟังหน่อย
อ่อนหัดมีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัด
ไลฟ์ที่ไหน
ที่นี่ไง
ทักทายหน่อย
สวัสดีน้อนนอน
กล่าวลาล่ะ
บาย
อีโมจิประจำตัว
มงกุฎ
แฮชแท็กไลฟ์
ตุ้มตุ้ยไลฟ์
แฮชแท็ก fan art
ตุ้มตุ้ย เอฟ เอ
ชื่อแฟนคลับ
จูจิบี้
สีที่ชอบ
สีทอง
ชอบทำอะไร
การแข่งขันทุกชนิด
สิ่งที่ถนัด
ถนัดทุกอย่าง
ลองสารภาพรักให้ดูหน่อยสิคะ
เฮ้อ รับนะเด็กโง่
ชอบกินอะไร
คัตสึด้ง
เครื่องดื่มล่ะ
น้ำขิง
มังงะที่ชอบ
โชเนน
อนิเมะที่ชอบ
โชเนนลูกผู้ชาย
เกมที่ชอบ
เกมยากๆแต่ก็ยังไม่เคยเจอเกมยาก
แนวเพลงที่ชอบ
แนวสายแข็ง
กลัวอะไร
ความอ่อนหัด
คนที่เคารพ
ตัวเอง
ความฝันที่อยากให้เป็นจริง
มันเป็นจริงนานแล้วเป็นบุรุษผู้ไร้พ่ายไงล่ะ ฮ่าฮ่า
จะจบแล้วฝากอะไรถึงคนดูหน่อยนะ
ถ้าอยากเห็นเจ้าชายแห่งดาวอาเกรดามาโชว์ความเทพก็ให้ติดตามเรนนี่กันเยอะๆนะแล้วพบกันที่เรนนี่อาเกรดา Channel